สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารว่างมาฝากกันอีกครั้งค่ะ นั่นก็คือเมนูปูอัดทอดกรอบนะคะ ถ้าใครชอบทานปูอัดเนี่ย ถ้าทานแบบเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มเนี่ย มันก็ธรรมดาเกินไปใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองนำไปทอดกรอบดู เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำปูอัดทอดกรอบกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ปูอัดหั่นฝอยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำมันสำหรับทอด มายองเนสค่ะ เกลือ วาซาบิ และพริกไทยค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาทำเมนูปูอัดทอดกรอบกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ แนนนำน้ำมันมาตั้งกระทะ เออ มาตั้งให้ร้อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็นำปูอัดนะคะ มาปรุงรสด้วยเกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ นิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับอันนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำปูอัดลงมาคลุก แป้ง อันนี้นิดนึงพอก่อน เพราะว่ากระทะเราเล็ก เออหม้อเราเล็ก เดี๋ยวเราจะเอาลงไปทอดกันนะคะ อันนี้แนน ไล่แป้งออกก่อน ถ้าที่บ้านใครมีกระชอนเนี่ยใช้ร่อนเอาก็ได้ค่ะ น้ำมันเราจะได้ไม่ดำเร็ว ทอดเลยค่ะ อันนี้ค่อนข้างเร็วนะคะ สุกเร็วนิดนึง เพราะว่าน้ำมันเราร้อนแล้ว ถ้าเริ่มเห็นสีเริ่มได้แล้ว ก็เอาขึ้นเลยค่ะ นี่ประมาณนี้ ก็จะกรอบแล้วค่ะ อันนี้แนนแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวแนนขอไปทอดที่เหลือทั้งหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นปูอัดที่แนนทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายิ่งเกรียมมันก็ยิ่งกรอบใช่ไหม แต่ถ้ามันไหม้ไปเนี่ย มันจะกินไม่ได้เลยโอเค ทีนี้เราก็มาทำตัวซอสที่จะเอาไว้ทานคู่กับตัวปูอัดทอดกรอบนะคะ ง่ายๆ นำมายองเนสค่ะ ใส่ถ้วยผสม ตัวมายองเนสนี่มันอร่อยอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ต้องปรุงอะไรมาก แนนใส่เพิ่มแค่วาซาบิเองค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน วาซาบิอันนี้ตามชอบเลยนะคะ จะใส่มากใส่น้อยก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบทานใช่ป่ะ มันมีกลิ่นฉุนเกินไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นแค่ แนะแนวทางเฉยๆ ว่าทานกับอันนี้มันก็น่าจะเข้ากันนะ โอเค คนให้เข้ากันค่ะ แค่นั้นเอง สำหรับอันนี้นะคะ เป็นเมนูอาหารว่างที่แบบ ทั้งง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวแนนจะขอจัดใส่จาน อันนี้จะจัดใส่จานยังไงก็ได้นะคะ ตามชอบเลย ใส่ลงไปเลย เสียงกรอบมาเลย นะ ตีกับจานกรอบเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูปูอัดทอดกรอบนะคะ นี่ทานคู่กับมายองเนสวาซาบิได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ